ในงานครับสิ่งที่เป็นสุดยอดไฮไลท์ก็ต้องพูดถึงคันนี้เลยครับ Lamborghini Countach LPI 800-4 คันนี้เป็น Lamborghini ก็จริงนะครับ เป็นรถในระดับของซุปเปอร์คาร์แต่ก็จะมีหลายๆรุ่นนะเขาเป็นระดับไฮเปอร์คาร์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ออกมาเป็น gen ที่ 2 จากในยุคแรกของเขานะครับ ที่ฉลอง 25 ปีของ Lamborghini นะครับ ซึ่งมันมี history มีเรื่องราวที่เราจะมาถ่ายรถคันนี้กันนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย ผู้ที่มีส่วนช่วยในการออกแบบรถใน gen แรกนะครับ ก็คือ Countach Original เป็นการฉลอง 25 ปีของ Lamborghini แล้วนะในยุคนั้นนะครับ ก็คือมิสเตอร์ โฮรันชิโอ เปอร์กานี นั่นเองนะครับ คุณไหมครับนามสกุลเขาหรือว่าชื่อของเขานะครับ ก็คือแบรนด์ไฮเปอร์คาร์เปอร์กานีนั่นแหละมิสเตอร์โฮรันชิโอ เปอร์กานีนะครับ ต้องบอกว่าเขาเป็นศาสดา ผู้หนึ่งในรถระดับไฮเปอร์คาร์เลย ถ้าพูดถึงโฮรันชิโอ เปอร์กานีนะครับ คือเขาคือหนึ่งในสุดยอดระดับตำนานนะครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยทำงานร่วมกันกับ Lamborghini นั่นแหละ แล้วมันมียุคนั้นก็คือ Countach ในยุคแรกนะครับ ที่ ท่านโฮรันชิโอเขาเหมือนเป็นท่านที่มาก่อนการ เขามองเห็นแล้วว่าในยุคนั้นก็คือเมื่อประมาณสัก 25 ปีที่แล้วนะครับ เทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์มันจะต้องมาแน่ ๆ แล้วเขาก็ทำโปรเจกต์ให้ทาง Lamborghini ว่า น่าจะลงทุนกับเทคโนโลยีนี้นะครับ แต่ว่าทาง Lamborghini say no เพราะมันจะต้องใช้เตา pressure มันใช้ตู้อบ pressure นะครับ ณ ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นมูลค่าสูงมากนะ ถ้าจะต้องลงทุนแบบนั้น แต่ณยุคนี้บ้านเราก็มีเตาอบแบบนั้นแล้วนะครับ อย่างที่มอนซ่าเขาก็มีเตาอบแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ Lamborghini Countach 800 LPI 800-4 หมายความว่า LP ย่อมาจาก เป็น longitudinal posterior นะครับ คือเป็นเครื่องวาง ตามยาว V12 12 สูบ สุดยอดมาก ๆ นะครับ LPI ก็เป็นรถไฮบริดละ ซึ่งก็เป็นยุคนี้นะครับ เดี๋ยวรถหลาย ๆ รุ่นของ Lamborghini ก็จะออกมาเป็นรถยนต์ที่เป็นไฮบริดแล้วนะครับ ให้กำลัง 800 แรงม้าแน่นอน รวมกับตัวไฮบริดแล้วนะครับ top speed สูงสุดอยู่ที่ 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง0ถึง100 2.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น่าสนใจมาก ๆ ดูกันที่ ตัวรถนะครับ คือถ้าเราดูที่ ใน YouTube ในวิดีโอในทีวีเนี่ยมันดูตัวรถจากหน้าจอเราก็จะดูว่ามันไม่ได้มีความลึกมีความน่าสนใจ แต่พอเรามาดูตัวรถจริง ๆ แล้วนะครับ เรามองไปที่ตัวรถแล้วเนี่ยมันมีความแบบว่า มีความเห็นความชัดลึกของตัวรถอะทำให้มีความน่าสนใจมากๆนะครับ ขนาดยางด้านหน้า 255 30 ขอบ 20 นะครับ ขนาดยางล้อหลัง อยู่ที่ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น 355 25 R 21 อันนี้ ถ้าไม่ชัวร์ถ้าเราไม่ผิดนะครับ แต่เป็น Pirelli P Zero เป็นระดับยางแบบ super sport เลยนะครับ มากันที่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเป็นท่อคู่ข้างละ 2 รวมกันเป็นสีท่อเลย Countach แบบนี้สวยงามมากๆ สีอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษเลยนะครับ ที่ทางคุณคิมพรประภาเขา config ตัวรถมา สั่งตัวรถมาเนี่ย ตัวรถคันนี้มี จำหน่ายออกมาอยู่ที่ 112 คันนะครับ เป็นจำนวนรถที่ตามกับยุคนั้นที่เขาเป็นโปรเจกต์ของตัวรถในยุคนั้นเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้มี 112ลำเป็น 112 คัน ทั่วโลกแล้วเราก็ได้มาแล้ว 1 คันจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ในวันที่รับรถนั้นน่ะสุดยอดมากๆก็คือมิสเตอร์ โฮราชิโอ ปกานีท่านโฮราชิโอน่ะเดินทางมาส่งมอบรถคันนี้ให้กับคุณคิมพรประภาเองนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในไทยเลยแหละ แล้วณวันนั้นเนี่ย CEO ของ Lamborghini ก็มาด้วยนะครับ อยู่กันทั้งสองท่านเลยแล้วผู้บริหารระดับสูงของ Lamborghini ทุกท่านอยู่กันในวันส่งมอบรถคันนี้ แล้วเซ็นชื่อลงไปที่รถคันนี้ด้วยนะครับ คือรถคันนี้มีมนต์ขลังที่ สุดยอดมากๆ ผู้บริหารทุกคนรวมถึงผู้ที่เป็นศาสดาของรถระดับไฮเปอร์คาร์ก็อยู่ในวันส่งมอบรถคันนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้ามีโอกาส มาเยี่ยมชมรถคันนี้ครับ Lamborghini Countach LPI 800-4